สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะมาสอนเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อจาก เรื่องการค้นหาข้อมูลนะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายก็คือการบริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนเรื่องนี้นะคะ เรามาดูการบริการบนอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีประโยชน์มากมายทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยสะดวกมากขึ้น ทุกวันทุกวันนี้เราใช้อินเทอร์เน็ตนะคะอยู่ตลอดเวลาแทบจะขาดไม่ได้ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาอยู่ในเทคโนโลยีการสื่อสารก็คือโทรศัพท์ของเราถูกต้องไหมคะ นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีโทรศัพท์พกพานะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตนะคะในการติดต่อสื่อสารอ่าไม่จำเป็นต้องพกคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กแล้วนะคะ สมัยนี้นะคะ แล้วก็สามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เราไม่ทราบเรื่องอะไรเราก็แค่เปิดโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ หรือเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆที่สามารถค้นหาข้อมูลได้ที่เราโหลดแอปไว้ใน โทรศัพท์นะคะ ทำให้ เมื่อเราสามารถที่จะค้นหาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ยังมีการแลกเปลี่ยนความคิด ทำให้ ทำได้ง่ายมากขึ้นเลย นอกจากนี้ยังมีผู้นำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในด้านการศึกษานะคะ ด้านธุรกิจและเกิดเทคโนโลยีต่างๆขึ้นอีกมากมาย เรามาดูนะคะ เช่น การส่งจดหมายทางไปรษณีย์ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้การส่งจดหมายโดยการใช้ไปรษณีย์เป็นการส่งจดหมายจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่ง แต่ปัจจุบันนั้นเราติดต่อสื่อสารโดยใช้คอมพิวเตอร์ หรือเราเรียกอย่างว่าอีเมลหรือ Electronic Mail นะคะ ในการส่งจดหมายซึ่งมีความรวดเร็ว ผู้รับสามารถรับข้อมูลนะคะ ได้รับจดหมายเรารวดเร็ว แต่ทำไมถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะคะ เป็นวัน หรือถ้าเป็นระยะทางไกลก็หลายวันนะคะ การ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Mail ที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คืออ มีผู้บริการฟรีเช่น Gmail Hotmail หรือ Windows Live นะคะ นอกจากนี้ยังมี อีเมลของหน่วยงานและองค์กรต่างๆที่สร้างขึ้นมาอีกด้วยนะคะ ในการใช้งานเนี่ยผู้ใช้ต้องมีอีเมลของตนเองก่อน เราเรียกว่าอีเมล address นะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของผู้ใช้งาน การใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะต้องสมัครกับผู้ใช้บริการ แล้วลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ เช่น การใช้บริการของ Google หรือ Gmail จะต้องลงชื่อเข้าใช้ดังภาพนะคะ อย่างตัวอย่างเนี่ยเป็นการลงชื่อเข้าใช้งาน Gmail นะคะ เราจะต้องทำไมคะ มีอีเมล address หรือที่อยู่ของผู้ใช้งาน ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ชื่อผู้ใช้งานหรือ user ไอ ดี เราจะมี user ไอ ดี ของเราก่อนนะคะ และรหัสประจำตัวผู้ใช้งาน หากเราลงชื่อเข้าใช้งานกับผู้ให้บริการที่เราสมัครไว้ เราจะส่งอีเมลได้ทันทีอ่าเรามาดูอีเมล address ของเด็กชายคนนี้นะคะอ่าคือธนา underscore k สองห้าห้าแปด at sign gmail dot com อ่าถ้าต้องการส่งข้อมูลถึงผมให้ส่งมาที่นี่นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าอ่าอะไรคะนักเรียน user ไอ ดี หรืออันนี้เป็น email address ของเด็กชายธนานะคะสอง YouTube นะคะ YouTube เนี่ยบริการสำหรับดูภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากในการสร้างช่องเป็นของตัวเองเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งสามารถทำให้มีรายได้นะคะจากการเป็นยูทูบเบอร์ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะนักเรียนยูทูบเบอร์คืออะไรยูทูบเบอร์ก็คือผู้ที่ให้ความรู้นะคะในเรื่องต่างๆ หรือความชอบในเรื่องต่างๆที่เขาถนัดนะคะและทำให้มีผู้คนเนี่ยติดตามช่องของเขาเป็นจำนวนมากนะคะยิ่งมีจำนวนมากเท่าไหร่มีผู้ติดตามมากเท่าไหร่นะคะเขาก็จะได้ยอดยอดวิวสูง ก็จะทำให้รายได้เนี่ยของเขาเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะสาม เครือข่ายสังคมออนไลน์หรือ Social Network เป็นบริการที่สามารถใช้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโพสต์ภาพและสร้างกลุ่มของเครือข่ายขึ้นมาเฉพาะได้ การใช้งานให้เข้าไปในเว็บไซต์ของ Facebook นะคะ โดยเปิดบริการ เอช ที ที พี เอส underscore slash slash ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม อันนี้คือเข้า Facebook นั่นเอง แล้วพิมพ์รายละเอียดต่างๆ สำหรับการสมัครเข้าใช้ครั้งแรก จากนั้นเราสามารถเพิ่มเพื่อนหรือบุคคลที่จะติดต่อด้วยนะคะ เข้ามาได้อีกมากมาย อันนี้เราเรียกว่า Social Network ก็คือ Facebook นักเรียนก็เคยสมัครเล่นกันอยู่แล้วนะคะ หน้าตาของ Facebook จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะทำเพจนะหรือว่าทำกลุ่มอยู่ใน Facebook นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารเพื่อนได้ในช่องแชทพูดคุยเป็นรายการส่วนตัวกันก็ได้ หรือจะแชทกันภายในกลุ่มสร้างกลุ่มขึ้นมาหรือสร้างเพจขึ้นมานะคะ หรือสามารถสร้างเพจไว้ขายของอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้หลากหลายมากมายเครือข่ายสังคมออนไลน์เนี่ยมีเลือกใช้ได้มากมายและสามารถใช้ได้ง่าย แต่การใช้งานหรือการพิมพ์ข้อความต่างๆลงไปนั้น เราต้องเคารพในสิทธิ์ของผู้อื่นด้วย เช่นไม่สร้างข้อความเท็จและส่งให้ผู้อื่น ไม่กระทำการใดๆให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหาย ไม่นำข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นมาเผยแพร่ เราต้องรู้จักสิทธิ์ในการใช้นะคะ เครือข่ายสังคมออนไลน์นะคะนักเรียน เพราะว่าเครือข่ายสังคมออนไลน์นี่รวดเร็วมากมายนะคะ รวดเร็วนะคะ การติดต่อสื่อสารกันเนี่ย สมมตินักเรียนโพสต์ภาพที่ไม่สุภาพลงไปนะคะ ก็จะทำให้ภาพของนักเรียนเนี่ยกระจายไปทั่วนะคะ เพราะอะไร เพราะมันมีการที่แชร์ต่อกันไปนะคะ แล้วข้อมูลเมื่อโพสต์ไปแล้วเนี่ยต้องคิดและไตร่ตรองให้ดีว่าข้อมูลที่โพสต์ลงไปเนี่ยมีอันตรายและมีผลกระทบต่อเราหรือไม่ เช่นไม่ควรโพสต์นะคะ บ้านของเราว่ามีห้อง นะคะ มีห้องไหนบ้างและในห้องมีอะไรวางไว้อยู่ตรงไหน เมื่อนักเรียนโพสต์ไปเนี่ยพวกมิจฉาชีพนะคะสามารถเข้าไปดูนะคะ เมื่อเข้าไปดูปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วว่าตรงไหนอยู่ส่วนไหน เพราะว่ามันเป็นความลับภายในบ้าน อาจจะเราอาจจะเก็บอ่าอะไรคะอ่าของมีค่าไว้นะคะ โจรก็จะรู้และก็สามารถที่จะทำไมคะ ก็มาปล้นบ้านเราได้ นะคะ บริการของ Google เนี่ย Google มีบริการอื่นๆมากมาย เช่น อีเมล แผนที่ YouTube การแปลภาษา ซึ่ง Google ได้รวบรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ให้เรียกใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยคลิกดังรูป เราจะคลิกไปที่จุดกี่จุดคะ จุดแปดจุด ไอ้จุดเก้าจุดไม่ใช่แปดจุดนะคะครูพูดผิด จุดเก้าจุดเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกเมาส์เลือกบริการของอะไรคะ ของ Google ได้นะคะ สี่จุดสอง บริการ Maps นะคะ คลิกเมาส์เลือก Maps แล้วพิมพ์ชื่อสถานที่จากนั้นแผนที่จะแสดงออกมาดังภาพ อ่า ดังนี้ก็คือ Map ก็คือแผนที่นั่นเอง เราต้องการที่จะค้นหา อ่า จังหวัดหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เราก็สามารถเข้าไปที่ Map แล้วก็พิมพ์ชื่อสถานที่ตรงช่อง ว่างนี้นะคะ แผนที่ก็จะออกมา บริการแปลภาษา คลิกเมาส์เลือกแปลภาษา แล้วเลือกภาษาที่ต้องอาการแปล จากนั้นทดลองพิมพ์ข้อความที่ต้องการแปลและปรากฏคำแปลออกมา อันนี้นักเรียนก็คงเคยใช้นะคะ อันนี้เป็น บริการของ Google นะคะ นักเรียนจะต้องการแปลแปลภาษาคำว่า science เนี่ย แปลภาษาไทยแปลว่าอะไร แล้วก็ไปคลิกที่ภาษาอังกฤษแล้วพิมพ์คำว่า science ลงไป แล้วทางช่องด้านขวามือนักเรียนต้องการให้แปลเป็นภาษาอะไร ญี่ปุ่นหรืออะไรนักเรียนก็แต่เราต้องการภาษาไทยเราก็คลิกภาษาไทยมันก็จะแปลนะคะ และสามารถที่จะฟังเสียงได้ด้วยว่าออกเสียงอย่างไร แล้วก็แปลว่าอย่างไรนะคะนักเรียน อ่าข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะที่เราควรที่จะรู้นะคะก็คือการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นเนี่ยควรใช้ภาษาที่สุภาพในการสื่อสารนะคะหรือการพิมพ์ข้อความเข้าไปเนี่ยก็ควรที่จะเป็นข้อความที่สุภาพ แล้วก็สองไม่ควรใช้คำที่ดูถูกหรือมีผลกระทบกับวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้อื่นเราไม่ควรที่จะเขียนข้อความที่มีผลกระทบต่อผู้อื่นไม่ว่าทางใดทั้งสิ้นนะคะ ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเองเช่นวันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพราะอะไรคะถ้านักเรียนบอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเราเองเนี่ยอาจจะเขาอาจจะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปทำอ่า ทำความเสียหายให้เกิดแก่ตัวเราได้ไม่นำข้อมูลของผู้อื่นมาเผยแพร่นะคะมันเป็นการที่เราไปเอาข้อมูลรูปถ่ายของคนอื่นเช่นเขาอาจจะถ่ายรูปแบบอ่าอ่าอาจจะแบบว่าไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นนักเรียนก็เอารูปนั้นอ่ามาเผยแพร่นะคะอันนี้ไม่สมควรไม่สร้างข้อความเท็จแล้วส่งให้ผู้อื่นเช่นไปโกหกข้อความนี้ว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นแล้วเอาข้อมูลที่เราใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นมาโพสต์นะคะ ไม่สร้างความเดือดร้อนหรือส่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นการก่อกวนผู้อื่นนะคะไม่ควรเลยนะคะนักเรียน ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ไม่เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นเราไม่ควรที่จะไป แฮ็กข้อมูลหรือละลาบละล้วงหรือไปนำข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นเนี่ยนำมาเผยแพร่ บริการบางประเภทบนอินเทอร์เน็ตจะต้องป้องกันข้อมูลส่วนตัวและเข้าระบบด้วยรหัสผ่านเมื่อเลิกใช้งานแล้วก็ต้องออกจากระบบเพื่อป้องกันข้อมูลของตนเองนะคะและไม่เข้าสู่ระบบด้วยข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นก็คือเราไม่ควรที่จะ ค้างข้อมูลส่วนตัวของเราไว้เช่นเราเข้า Facebook ไว้แล้วก็ควรเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ก็ควรที่จะออกนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่เมื่อเพื่อนเนี่ยเปิดข้อมูล ของความเป็นส่วนตัวเช่น Facebook ส่วนตัวของเขาไว้และเราไม่ควรที่จะเข้าไปนะคะใช้งานเฟซของเพื่อนนะคะ ควรที่จะบอกเพื่อนหรือออก จากระบบให้เพื่อนก่อนนะคะแล้วเราก็เข้าของเรานะคะ เรามาดูกิจกรรมที่ ห้าจุดสอง นะคะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์วัตถุประสงค์ก็คือใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์ได้นะคะอุปกรณ์ที่เรียนควรเตรียมก็คือคอมพิวเตอร์ถ้าไม่มีก็คือโทรศัพท์มือถือสมุดและที่จดบันทึกแล้วก็ปากกาดินสอนะคะวิธีปฏิบัตินักเรียนเลือกใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตหนึ่งบริการนะคะ นักเรียนจะใช้บริการทางอีเมล หรือ YouTube Facebook Google Map ปกตินักเรียนต้องมีส่วนใดอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามดังนี้ ข้อหนึ่ง นักเรียนเลือกใช้บริการใดอ่ะเนี่ยในที่ครูกำหนดมานักเรียนเลือกใช้บริการใดก็ตอบลงไปนะคะสอง นักเรียนใช้บริการนั้นอย่างไร นักเรียนก็ตอบลงไป สาม นักเรียนใช้บริการนั้นเพื่อประโยชน์อะไร นะคะ อ่ะเรามาดูคำตอบนะคะ นักเรียนเลือกใช้บริการใด อย่างของครูเนี่ยครูใช้บริการ YouTube นะคะ นักเรียนใช้บริการนั้นอย่างไร ก็คือเข้าสู่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นักเรียนใช้บริการนั้นเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อศึกษาบทเรียนในเรื่องที่ตนเองสนใจนะ นักเรียนเป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่มีมารยาทหรือไม่อย่างไร ตอบมีมารยาทคือใช้ภาษาที่ทำไมคะนักเรียนสุภาพ และมีสติในการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่เสมอ นักเรียนควรจะตอบในลักษณะแบบนี้แต่ไม่จำเป็นต้องมาตอบ อ่าให้เหมือนครูนักเรียนอาจจะใช้อีเมลก็ได้อีเมลไว้ทำอะไรนักเรียนส่งจดหมาย นะคะ บริการอีเมลมีหลายบริการถูกไหมคะ อ่า YouTube อ่า Facebook อ่า Google Maps ไว้สำหรับค้นหาสถานที่ต่างๆนั่นเองก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ให้นักเรียนทำลงสมุดแล้วถ่ายรูปไปส่งครูกิจกรรมที่ ห้าจุดสอง นี้นะคะนักเรียน ต่อมานะคะเป็นแบบทดสอบนะคะท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียน ข้อหนึ่งเนี่ยข้อใดกล่าวถึงอินเทอร์เน็ตได้ถูกต้องมากที่สุด หนึ่ง เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมโยงภายในโรงเรียนทั้งหมด สอง เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันภายในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สาม เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลก สี่ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ผู้ใช้คอมพิวเตอร์สามารถสื่อสารถึงกันได้ สอง ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับ World Wide Web หนึ่ง การบริการข้อมูลผ่านเว็บบอร์ด สอง การบริการเปิดเว็บไซต์ต่างๆ สาม การบริการรับส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต สี่ การบริการ สำหรับดูภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอ สาม ข้อใดเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลในส่วนอื่นๆ หรือเว็บไซต์อื่นๆ หนึ่ง Link สอง Page สาม Web Page สี่ Home Page สี่ Search Engine มีประโยชน์ในด้านใด หนึ่ง ด้านการแปลภาษา สอง ด้านการติดต่อสื่อสาร สาม ด้านการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต สี่ ด้านการเก็บข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ต ห้า ข้อใดเป็นการค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ที่จะได้ข้อมูลทันสมัยมากที่สุด หนึ่ง ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่กำลังได้รับความนิยม สอง ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่มีผู้เข้าชมจำนวนมาก สาม ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ให้บริการค้นข้อมูล สี่ ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ระบุวันเวลาอย่างชัดเจน หก เหตุใดเว็บไซต์หน่วยงานราชการจึงมีความน่าเชื่อถือมากกว่าเว็บไซต์อื่นๆ หนึ่ง เพราะสามารถคัดลอกข้อมูลไปใช้อ้างอิงได้ สอง เพราะมีเนื้อหาที่ถูกต้อง มีแหล่งอ้างอิงชัดเจน สาม เพราะมีผู้ชมเว็บไซต์จำนวนมาก สี่ เพราะเว็บไซต์ออกแบบสวยงาม เจ็ด หากนักเรียนต้องการส่งข้อความไปหาญาติที่อยู่ต่างประเทศควรใช้บริการใด หนึ่ง อีเมล สอง อีบุ๊ก สาม อีเลิร์นนิ่ง สี่ อีคอมเมิร์ซ ข้อ แปด ข้อใดจัดเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์หรือ Social Network นะคะ หนึ่ง อีเมล สอง Google สาม YouTube สี่ Facebook เก้า ข้อใดเป็นการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นทางอินเทอร์เน็ต หนึ่ง การใช้คอมพิวเตอร์ค้นหาข้อมูลข่าวสารต่างๆ สอง การนำข้อมูลของบุคคลอื่นมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต สาม การติดตามอ่านข่าวสารของนักแสดงหรือเน็ตไอดอลที่ชื่นชม สี่ การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อความบันเทิง เช่น ดูหนังฟังเพลง เล่นเกม ข้อสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนคือข้อสิบ บุคคลใดสามารถก่อให้เกิดอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ได้ หนึ่ง หมายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบนเว็บบอร์ด สอง นายร่วมแข่งขันเล่นเกมคอมพิวเตอร์ออนไลน์ สาม กายเผยแพร่สื่อลามกอนาจารทั้งภาพและเสียง สี่ บายเปิดเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ ก็จบนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบ สิบ ข้อลงสมุดแล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งครูนะคะ ครูก็จบนะคะหน่วยที่ห้า เครือข่ายคอมพิวเตอร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะเจอหน่วยที่หก เรื่องหน่วยที่หกกันต่อนะคะ นักเรียนวันนี้ครูยุ้ยไปก่อน สวัสดีค่ะ